สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ตื่นเช้า นิดหนึ่งนำงานสวยๆมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ เป็นลายนกยูงนะคะ นกยูงนั้นมีความหมายถึงความ รัก ความสูงส่งความโชคดีนะคะ แล้วก็ความเจริญในด้านมั่นคงความร่ำรวยนะคะสำหรับความหมายของนกยูงนั้น มีความหมายที่ดีมากค่ะ เป็นงานที่เป็นมงคลด้วย งานชิ้นนี้เป็นงานหกตะกอทอยกดอกเป็นนกยูงคู่นะคะ สีสวยมากๆค่ะ มีหน้านางชายครุยด้วยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ มาดูรายละเอียดชิ้นที่สองอ่าชิ้นนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายดอกรัก รัชกัญญาสีเขียวย้อมจาก อ่าใบย่านางนะคะ สีเขียวอ่อนละมุนด้วยนะคะ ลายดอกรักรัชกัญญาก็เป็นลายมงคลเช่นกัน และที่สำคัญนั้นเป็นสีธรรมชาติ มีหน้านางชายครุย มีเชิงบนล่างคู่ เนื้องานสวยนะคะ เป็นการย้อมสีธรรมชาตินั้นทำให้เราสวมใส่นิ่มสบายนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งละมุนสวยสำหรับสีธรรมชาตินะคะเป็นงานหกตะกอทอยกดอก ปกติแล้วงานสีธรรมชาตินั้นต้อง สี่พัน แน่นอน เพราะว่ามีหน้านาง แต่วันนี้ก็ราคาไม่ถึงมาดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปสีเขียวเช่นกันนะคะ เป็นงานหกตะกอนะคะ เรียกว่าลายดาวกระจายนะคะ ท้องผ้าเป็นสีเขียวเชิงล่างนั้นจะมีการทอลวดลายที่สวยงามมากค่ะ ชิ้นนี้ก็สวยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอก งานชิ้นนี้ไม่มีชายครุย เรียกว่าลายดาวกระจายนะคะ ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังพูดคุยได้ สวยงามมากค่ะ สีสวยมาดูรายละเอียด ชิ้นต่อไปชิ้นนี้ก็เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นลายดารารัตน์นะคะ สวยมาก มีเชิงบนล่างคู่แล้วก็มีหน้านางด้วยนะคะ เป็นลายที่ดูอลังการงานสร้างจริงๆนะคะ เป็นงานที่มีหน้านางชายครุยด้วย สวยงามมากๆค่ะ ใครยังไม่มีลายดารารัตน์ก็จัดไปนะคะ มีเชิงบนล่างคู่สวมใส่สบายแล้วก็มีหน้านางด้วยค่ะ รายละเอียดชิ้นต่อไปเป็นงานหกตะกอทอยกดอก เรียกว่าลาดอกชบานะคะ เป็นการย้อมด้วยสีธรรมชาติด้วย มีหน้านางชายครุย สีธรรมชาตินั้นสีนั้นจะออกละมุนนะคะ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่ตกแน่นอน เพราะว่าการย้อมสีธรรมชาตินั้น การย้อมสีธรรมชาตินั้นยากมากค่ะ แต่ถ้าติดแล้วก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ สีจะตกน้อยมาก แรกๆอาจตกต่อไปก็จะมีความนิ่มพริ้วเงาสวย เช่นกันการย้อมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเป็นชั้นครูจึงจะย้อมสีธรรมชาติได้ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สองชิ้นนี้ก็เป็นสีธรรมชาติเช่นกัน เรียกว่าลายพุ่มข้าวบินนะคะ ละมุนสวยด้วยสีธรรมชาติ การย้อมไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ กว่าจะได้สีออกมาแบบนี้ ต้องอาศัยความสามารถจริงๆนะคะ ไม่แพงค่ะสำหรับการซื้อผ้าไหมสีธรรมชาติต้องภูมิใจนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ แต่ละชิ้นงานออกมาให้ชมนั้นต้องมีความสามารถจริงๆนะคะ แล้วการทอนั้นก็ต้องมีความอดทนด้วยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ค่ะ